เคนะครับ MacBook Pro ตัวนี้โดนน้ำนะครับ สิบสาม นิ้วปี สองพันยี่สิบ ก่อน เอ็ม วัน โดนน้ำแก้ไขให้ได้นะครับ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาซ่อมตัวโดนน้ำนะครับ นี่ MacBook Pro ตัวนี้ก่อน เอ็ม วัน นะครับ ยังไม่เป็น เอ็ม วัน ยังเป็น Intel อยู่นะโดนน้ำบริเวณชุดชาร์จนะครับ ชุด Thunderbolt นะครับ โดนหมดเลยนะ Flash Storage นะครับ ชุด Control Hard Disk นะครับ โดนหมดฝั่งนี้ ชุดสวิตช์เปิดปิดนะครับ Audio นะ โดนหมดเลยทั้งทางเลย พัดลมนะครับ นะ นี้เราได้ทำการแก้ไขนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องมา on ไม่ได้ ชาร์จไม่ได้นะครับ เป็น ห้า โวลต์ นะครับ ไม่ปรับสถานะไม่ปรับ ยี่สิบ นะครับ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ชุดระบบไฟเราแก้ไขให้หมดแล้ว ชุดชาร์จด้วย ชุด Thunderbolt นะครับ แก้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยกระแสจะเป็นยังไงนะครับ อาการนะครับ อาการเขาก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ กระแส ยี่สิบ นะครับ สวิตช์ชาร์จไม่ทำงานนะครับ ระบบชาร์จไม่ทำงานเลยนะครับ on ไม่ได้นะครับ ชุดชาร์จไม่ทำงาน มาเดี๋ยวเรามาทำการแกะซ่อมกันนะครับ ได้ในส่วนของ logic board มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการซ่อมกันนะครับ แล้วมาชมกันอีกทีหนึ่งว่าจะชาร์จเข้าปกติ อุปกรณ์ภายในปกติหรือเปล่าของตัวเมนบอร์ดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราซ่อมแล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ชุด Thunderbolt นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมา test ชาร์จกันดูซะหน่อย กระแสจะเป็นยังไง มาแล้ว ชุด detect ทำงานปกติแล้วนะครับ กระแสมาแล้วติดนะครับ เครื่องติดปกติ นะเดี๋ยวเรา ตัว test ติดติดติดมา test กัน อ่าติดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราประกอบลงเครื่องแล้วมา test กันเลยดีกว่า ตัวนี้เคเบิลเยอะนิดนึงนะครับเราต้อง
ไอตัวที่ว่าเป็น ดีๆแบบ
ดูดีๆหน่อยในกรณีประกอบนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ชุดแพรเคเบิลพวกนี้ขาดได้ อ่าโอเคเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวมา test ในฝั่งที่โดนน้ำกัน จะเป็นฝั่งขวาเรานะครับก็คือซ้ายเครื่องนะกระแสขึ้นชาร์จแล้วปกตินะครับ จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง สองถึงสาม แอมป์แล้วแต่ ตัวเครื่องจะเป็น สิบสาม นิ้ว สิบห้า นิ้วกระแสแอมป์จะไม่เท่ากันนะครับ อ่าก็จะขึ้นไปวิ่งขึ้นไปสองแอมป์แล้วนะครับ ระบบชาร์จทำงานปกติ สาม แอมป์ สามจุดสี่ สามจุดห้า สองจุดเก้า นะครับ ข้อมูลเดิมลูกค้าไม่หายนะครับโหในโดนในส่วนของชุดระบบไฟฮาร์ดดิสก์ โดนฮาร์ดดิสก์ NAND Flash อ่าโอ้เปิดโน้ตค้างไว้ อ่าระบบชาร์จทำงานแล้วนะครับ เมื่อกี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด ละเพราะก่อนหน้านี้ผม test ชาร์จไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับให้มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเพราะว่าแบตไม่มีแบบไม่มีไฟ แบตหมด นะครับ อ่าตัวนี้เป็น สิบสาม นิ้วนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ T Thunderbolt สี่ พอร์ตนะครับตัวนี้เป็น ซี พี ยู สองจุดสาม Core ไอ เจ็ด เลย ฮะอัพในส่วนของ Memory มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ สิบหก ฝั่งละแปดนะครับ ก็จะมี Memory ตุ๊ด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 หน่วยความจำโอเคนี่ก็จะมีสองชุดชุดละแปดจิกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ซี ที โอ นะครับ custom มาแล้วอ่าฮาร์ดดิสก์เป็นห้าหนึ่งสองนะครับ เอส เอส ดี โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานชาร์จได้ทุกพอร์ต เดี๋ยวเรามา test ชาร์จทุกพอร์ตก่อน อ่า ขึ้นชาร์จได้ทุกพอร์ตนะครับ ในส่วนของเสียงพัดลม ก็ปกติแล้วนะครับก่อนหน้านี้พัดลม มีปัญหาด้วย พัดลมนะครับในส่วนของชุดพัดลม ก็หมุนปกตินะครับ หมุนสองข้างเลย เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของตัว สแกน ลายนิ้วมือกันอีกสักครั้งหนึ่ง ชุดสแกนลายนิ้วมือใช้งานได้นะครับมาดูกันสักหน่อย นี่ สแกนลายนิ้วมือนะครับ สแกนได้นะครับ โอเคเป็นอันใช้ได้ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ MacBook Pro สิบสาม นิ้วปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้ยังไม่เป็น เอ็ม วัน นะครับ ยังเป็น Intel อยู่ Core ไอ เจ็ด นะ โอเคของขอบคุณขอบพระคุณด้วยนะครับเครื่องนี้ของคุณแตงกวานะครับ ขอบพระคุณคุณแตงกวาด้วยนะครับที่ส่งเครื่องมาให้เราตรวจเช็คนะครับเพิ่งส่งมาด่วนเลยเราก็รีบจัดการตรวจเช็คให้ นะครับฝากไว้ด้วย BBmac Service สวัสดีครับ